น้ำมัน
เอาเก่งเอาแวงแม่บักรู้เลยเนาะ
แต่มันมานั่งพี่เด้อ แล้วสายแล้วปูไก่น้องแล้วนะปูไก่ได้แล้ว
เอาแม่ บางนั้นว่าปากก็เบาแล้วบางนั้นนะ
สายแล้วปูไก่ได้แล้ว นั่งพี่เด้อ
บางนิ้วกวนเอาลูกมานิ้วไปเจียวจังได๋คอยสิว่าแน่เจียวได้
คือบอกลูกข่อยมานั่นแน่ พุ่นข่อยว่ามันบ่อยู่นิ่งเด้อมันที่เป็นแฮนอยู่ในป่า
เพื่อว่าปูไว้ห่มพาม เขาบ่มี
เอาบักตามาคือสิสนุกนะ
โอ้ยสิบ่ไปเรียนหาต้นไม้
ตามันไห้ต้นคอมันละ
นั่งกับพี่นั่นเด้อ
นี่มีดบ่เข้าบ่
เอานั่งกันพี่นั่นพูดเสียไป
ปูเอาทางขาวขึ้น
อย่าเพิ่งเกินไป
พุ่นนอนนอนไปปูมองพุ่น พุ่นน่ะ ล้างเข้าบานพุ่นน่ะ
ตรงนี้ก็มันเป็นอะไรอยู่
อ๋อมัน
แดดมันทั่วถึงมองนั่น
บ่มองหันมันแปลนมันลงกว่า
ปูมองผู้เรียกนั่งนะนุ่น
เฮีย
พุ่นน่ะมองพุ่นน่ะ
ไปได้ร่มเส้น
มองเป็นแปลนน้องเขาไปลงมาปานคุณนายมาปลาแท้น่ะ
อยู่มาดูงาน
ร่มไม่เสียงเหรอ ร่มไม่เสียงมั้ง
พุ่นนู่นโฮมพุ่น
เนี่ย
แน่ผัดไปปูพุ่นมันค่อยโฮม มองนี่
ไฟหลายบ่จะว่าเสียบดังแล้วเนี่ย
เนี่ย
นั่นน่ะ เฮาจูแต่เสียงมาหอมเนี่ย
น่าบ่ล่ะไม่น่ะ รถไป
จูแต่ดังจูแต่เสียงอยู่ในห้องคนนึงจูแต่นี่หอม ตาเอ้ย
มันเป็นยาเสน่ห์ตัว
บ่ เขาเอาใส่ผ้านี่แหละจูใส่ผ้าแล้วมัน
ไปได้ไป
หอมค่อยหอม
ไปเดินตามเลย
มาเลยไปเร็ว ลังน้ำนะ เร็วเร็ว
พ่อบางทีมันก็แย่งบอกยี่โร่ยังไงเลย ผู้เว้ากับเว้าคักเลยบอกว่าเว้ากับเว้าคักเนี่ย
ไปยังพูดมาสิล่มไหมวะพี่
นี่นี่นี่มาปูนี่
ไปปูตรงนู้นก่อน
เนี่ยบอกไอ้นุ่มนั่งเถอะ
โลเล่เล่อีกแล้ว
นู่นมาปูค่ะ อาจจะต้องปักปัก อาบน้ำไม่ได้ทาแป้ง เป่าห้าง เพื่อนเนี่ยบอกมันเจ็บตัว ปูนห่อกระดาษเอาข้างเพื่อนลงเอาข้าง ทำไมเพื่อน
ฮะ
ต่อ
กุญแจอยู่นะพี่
เอาค่ะ มาให้
เอาเอ็มร้อยของเกียร์ไปไหนวะ